เอ้เล้ ชาแนล สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่มาเปิดเผยตัวบ้านให้ดูนะคะ ทั้งบ้านทั้งบริเวณบ้านนะคะ ว่าเออยู่จังไดนะคะพี่น้อง มันก็จะเป็นอยู่กลางทุ่งนานะคะพี่น้องครับ อันทั้งพุ่นถนนใหญ่ครับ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 มา มันก็จะเป็นบ้านห้องสีเนาะค่ะ บ้านแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งนา เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีตรงไหนบ้างห้องอะไรบ้างนะจ๊ะ ไปกันเลย นี่เดินเข้าบ้านกันเลยนะคะ เป็นนั่นสิค่ะพี่น้องหน้าบ้าน รอบข้างก็จะเป็น ไฮนาค่ะ ทุ่งนานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านก่อนค่ะ นี่พี่น้องบ้านสองชั้นนะคะ นี่เดินเข้าบ้าน นี่ เข้ามาแล้ว นี่จะเป็นห้องโถงนะคะ นั่งเล่น ห้องโถงนั่งเล่นมีโซฟานะคะ มีทีวีค่ะ ทีวีไม่เคยได้เปิดเลยค่ะ เพราะว่าบ่ได้เบิ้งค่ะพี่น้อง ไม่มีใครได้เบิ้ง บ้านหลังนี้อาศัยอยู่มีเอ มีแม่นะคะ แล้วก็มีป้ากับลุงนะคะ ส่วนพี่พี่คนนี้เป็นเป็นลูก ลูกของของป้าค่ะ ลูกของป้าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ พี่สุขสันต์ เสียชีวิตไปแล้วพี่น้อง ห้องแรกเลยก็จะเป็นห้องคุณแม่นะคะ เข้ามาในบ้านค่ะขวามือ แยกมาเป็นห้องคุณแม่นะคะ พี่น้อง ห้องคุณแม่นะคะ นี่ ห้องคุณแม่ ติดกันค่ะ จะเป็นห้องเอค่ะพี่น้อง เปิดเข้ามาเลย เป็นห้องเอนะคะ ห้องนี้พี่แพรวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคยมาแล้วนะคะ พี่แพรวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นอนห้องนี้ค่ะ เวลามา ให้นอนห้องเอนะคะ พี่น้องแล้วเอกับไปนอนกับ กับแม่ นี่ลำโพงคู่ใจ เอเป็นคนมักฟังเพลงค่ะพี่น้อง ก็จะฟังเพลงไปน้ำนอนไปน้ำ เวลาอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ก็จะ เปิดเพลงฟังไปด้วยนะคะ นี่ ยังไงบ้างคะ ส่วนนี้ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ากับบ่มีหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่บ่ค่อยได้มาบ้านกะมีแต่ชุดชุดนอนเฉยๆนะคะ มีแต่ชุดนอนซื่อๆบ่มีหยัง นี่กระเป๋ามาจากยโส นี่ตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรเลย ยามมาจังเอามานำจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นผ้าห่ม ตู้นี้ไม่มีเสื้อผ้านะคะ มีผ้าห่ม นี่มีแต่ผ้าห่มแค่นี้ค่ะ นี่นะคะ ห้องนอนของเอนะคะพี่น้อง อ่า ปิดประตูกันเลย นี่ค่ะ ห้องเอห้องแม่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องของป้านะคะ แต่ว่าป้าบ่บ่นอนหรอกค่ะพี่น้อง เราบ่เขามานอนในเคลียร์ป้าเรามักนอนข้างนอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่นอนของป้ากับลุงค่ะ นี่เป็นห้องกระจกทำไว้อย่างดีติดแอร์นะมีแอร์ มีเตียงมีที่นอนค่ะพี่น้องแต่ว่าเราบ่นอนในเทื่อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องนอนแล้วค่ะ ทำไว้นะคะ รับรองแขกเพราะว่าป้าไม่นอน ของป้าเธอป้าบ่นอนค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ ตู้เก็บเสื้อเก็บผ้าห่มที่บ้านก็จะมีเสื้อมีผ้าห่มมีสาด
ห้องแม่ไปเลย
อันนี้แม่ ข้างบนไม่มีคนอยู่นะพักไปบ้างค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมีห้องนะคะ แต่ตอนนี้เอาออกหมดแล้ว มันไม่มีผู้นอนค่ะพี่น้อง ก็เลยนี่แหละ ไม่มีคนนอน มันอยู่ข้างล่างหมดเลย
มีของไก่เนี่ย
อันนี้ก็ เครื่องซักผ้าก่อนเลยเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องสาวน้ำไปเออ
นี่ก็จะเป็นในครัวนะคะ แต่ว่าครัวเขาบ่ได้เฮ็ดอยู่นี่ค่ะพี่น้องเขาบ่ได้เฮ็ด แนวอยู่แนวกินอยู่นี่เขาไปเฮ็ดข้างนอก ก็เลยเก็บพวก หม้อชามกะละมัง อันนี้ตู้เย็น
ไก่
ก็เอาไว้แช่น้ำซื่อๆค่ะ
ไก่ไก่หก
เก็บเครื่องครัวเฉยๆนะคะ แต่ถ้าทำกับข้าวจะทำข้างนอกค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูห้องนอนป้ากับลุงแล้วก็ห้องครัวนะคะว่า ทำกินอยู่กันยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้กล้องค่ะ
อ่า
วันทำความสะอาดอยู่ค่ะพี่น้อง
ทำความสะอาด
เดินออกนอกบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นอนของป้าวันนะคะทำไว้ก็ไม่นอน กลับมานอนนี่ค่ะพี่น้องเรามานอนอยู่นี่คือเก่า
ตามเห็นนี่ละ
นี่ นี่คือที่นอนของป้าวันนะคะ แล้วกางมุ้งนอนเอาค่ะพี่น้อง ก็คือว่าลุงติดอันลุงลุงของเอนะคะ เราเคยอยู่อยู่อยู่ทุ่งนา เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่กับทุ่งนา วันนี้เราก็เลยไปชินกับการอยู่ในบ้านเราก็เลยเฮ็ดชีวิตคือเก่าก็คือ นอนบนเถียงนานะคะ นอนบนเถียงนา เราไม่ยอมเขาไปนอนกับเราก็นอนนี่แหล้วครับพี่น้องกับกับทีวีเครื่องหนึ่งของเราแล้วก็เบิ้งโยงสี่ละ นี่ เราบางนี่ก็เป็นมองนั่งกินข้าวนั่งเล่นเนี่ยมือเว้นค่ะ เพื่อนแม่ก็จะมาเต็มเลยนะคะทำกับข้าวกินกันตอนกลางวัน นี่ก็เป็นทุ่งเขา นี่บรรยากาศ นี่นะคะ โอ้ใบตองเตรียมเฮ็ดสมหมูไปเฮ็ดสมหมูไปให้พี่แพ้วค่ะทำส้มหมูไปฝากพี่แพ้วยายทวดนะคะ อันนี้ในครัวจ้ะ อันนี้คือที่ทำกับข้าวนะคะ ที่ทำกับข้าวของเรา ใส่แก๊สตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ก็หันพาไปดูครัวนะคะ แต่ว่าแม่บ่เฮ็ดในหันเราออกมาเฮ็ดข้างนอก นี่ นี่นะคะ ครัว นี่ ครัวดีๆไม่ทำนะคะ ไปเฮ็ดอยู่หันมันจังสิเฮ็ดอันครัวนอกได้ว่าซั่นจังสิดังไฟดังหยังได้ค่ะพี่น้อง นี่มองที่เอพามาเบิ่งเมื่อกี้เนาะค่ะเราก็บ่เฮ็ดก็เลยไปเฮ็ดอยู่หัน กับที่นอนเรานั่นแหละ เพิ่นอยากยุ่งสั่นเนาะพี่น้องเอาตามความสบายใจของเพิ่นนะคะ เอาตามความสบายใจของเพิ่นเนาะพี่น้อง ส่วนอันนี้ ก็เป็นมิสระหลังบ้าน เป็นสระหลังบ้านนะคะ ต้นมะท่านหน่อยค่ะ สระหลังบ้าน นี่ศาลานี่นะคะ เอกอะตอนนั้นอายุกรุงเทพเอกก็เลยสั่งให้ลุงตีเทศ ให้โอนเงินโอนหยังมาให้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้แบบยามกลับมาสังสรรค์สังหยังเลยค่ะพี่น้อง แต่สุดท้ายแล้วก็บ่ค่อยได้กลับมานั่ง <laughs> ก็มีโอกาสก็ส่วนหมู่มานั่งอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้น้ำก็หลายค่ะพี่น้องเลย จุแป้นล่ะ จุแป้นแล้ว นั่งก็น่ากลัวตอนนี้ <laughs> นั่นแหละค่ะก็บ่ค่อยได้นั่ง นี่ก็เป็นบริเวณเก่า นะคะมา นี่ค่ะพี่น้อง บ้าน นี่พาดูรอบๆเลยนะคะ อันนั้นทางเข้ามาค่ะ ทางเข้าบ้านมา นี่ก็ยางมานี่ เดินมาเดินมาเดินมา อันนี้ก็เป็นโรงตู้เก่านะคะพี่น้อง แต่ไหมตะกี้ตั้งเอเป็นเล็กหน่อย เป็นโรงตู้นะคะ วันนี้พ่อพ่อเสียชีวิตกะเลยได้เศร้าเห็ดค่ะพี่น้องกะเศร้าเห็ดแล้วก็มาเลี้ยงเป็ด ตอนนี้ก็เลยขายเป็ดออกค่ะบ่มีเป็ดแล้ว ป้าเลยเอา ป้าเลยเอาหมองเห็ดตู้นะคะมาเลี้ยงเป็ดบัดนี้ ก็ไม่มีเป็ดแล้วนะคะ ขายเป็ดออกมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ขอกเป็ดเก่า นี่แหละ นี่ค่ะ ที่นาก็จะยาวไปถึงตรงนู้น ยาวไปถึงตรงนู้นแล้วค่ะ นี่ข้างหลังเป็นวิวภูเขาเห็นไหมคะ เดี๋ยวจากนี้จะพาขับมอเตอร์ไซค์ไปดูนะคะใช่ไหมครับมอเตอร์ไซค์ไปเบิ้งบรรยากาศหลังรอบบ้านตรงนู้นนะคะ ไปกันเลยจ้า นี่เราก็จะพาไปดูนะคะ หันหลังใส่บ้านกับพี่น้องมันนี่ขี่มอเตอร์ไซค์วนมาตั้งข้างบ้าน ข้างบ้านตรงนี้นะคะ ครับ น นี่ค่ะบริเวณหลังบ้านค่ะพี่น้องนี่จอดให้เบิ้ง อันนั้นคือบ้านนะคะ คือบ้านค่ะพี่น้อง ข้างหลังก็เป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงยังค่ะ เลี้ยงไก่แล้วก็จะเป็นทุ่งนาไปหมดเลยนะคะ ถ้าขับไปดูจ้าไปเลยจ้า สองข้างทางเป็นข้าวนะคะ ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าเมืองนอกคิดฮอดบ้านบางนอ อยากมาเบิ่งบ่จ้า น้ำท่วมค่ะพี่น้องน้ำท่วมเขาอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากมาจากหลังบ้านนะคะพี่น้องเป็นน้ำท่วมท่วมเขา น้ำท่วมข้าวไปหมดเลย ตรงนี้ก็น้ำท่วมนะคะ มองนี้บ่ท่วมมาหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่ไอ้เป็นเด็กน้อยมาก็ท่วมเมื่อกี้ครั้งเดี๋ยว นี่หัวแต่ท่วมปีนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเดินลุยน้ำดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเดินลงน้ำดูนะคะสำรวจว่ามันลึกแค่ไหนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งค่ะ นี่บรรยากาศดีไหมคะบ้านนี่หลังหมู่บ้านนะคะพี่น้อง ฝั่งบ้านของเราก็จะอากาศดี ประมาณนี้ค่ะพี่น้องบ่ลึก ประมาณท่วมฝ่าเท้านะคะ เมื่อสี่วันสี่ห้าวันที่แล้วนะคะลึกกว่านี้อยู่ค่ะเดี๋ยวนี้เริ่มลงแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนเศร้าตกแล้ว ไหลลงทุ่งนานะคะ นี่บรรยากาศดีไหมคะ ขึ้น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  นี่ค่ะ
จ้าไล่สดดี
เอ้ท้ายคลิป ไปแล้ว จ้า นี่ บ้านค่ะพี่น้องบ้านนี่ อันนี้นะคะบ้านแล้วก็ผืนนานะคะผืนนาเอฟไปพุ่นเลยค่ะพี่น้อง บ้านผืนนาของเรานะคะ แต่สำหรับคลิปเอวันนี้นะคะ ก็นำคลิปเปิดเผยบ้านครั้งแรกมาให้ชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้เอเยอะๆกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเอ้เล้ ชาแนลไปเยอะๆค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วบ้านแล้วค่ะ